สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวโสด อ่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็บางคน เอ่อ มาแอบมาส่อง แอบมาส่องด้วย ก็ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูในอดีตที่ผ่านมาของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คิงถือดาบนะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บางคนถามไมค์นะคะว่าโสดแบบไหนดูได้บ้างคะนะคะ ก็จะเป็นคนโสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีใครเลยดูได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยแหละ แต่ยังไม่มีสถานะ ยังไม่ได้คบกัน ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ก็คือคนโสดนั่นแหละนะคะ ก็คุยได้เช่น ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ในอดีตที่ผ่านมาคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา พ่อไม่แม่ไม่ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเหมือนกับตัวคุณน่ะ มีคนรักเก่ากลับมา อืม คนที่เคยตัดกันไปแล้ว คนที่แบบตัดความสัมพันธ์กันไปแล้วอะค่ะ เขากลับมา เขากลับมาขอคืนดี หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่กลับไปขอคืนดีเขาแบบนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ตัวเขาที่ขอคืนดีคุณ อาจจะเป็นตัวคุณขอคืนดีเขา คือมันสลับกันได้อะนะคะ นะ เออ นะคะ มีการกลับมานะคะ เพื่อที่จะขอโอกาสนะคะ แต่ถามว่ามีการให้โอกาสกันหรือยังนะคะ ไพ่แฮงแมนมานะคะ บอกว่ายังนะคะ อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของ ของแบบความคิดอะ กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะให้โอกาสดีไหม จะให้โอกาสได้ไหม อะไรประมาณนี้ จะกลับไปแบบแย่เหมือนเดิมไหม หรือว่าจะให้โอกาสเพื่อจะกลับมาแก้ตัวไหม เรายังแบบต้องการกันและกันอยู่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของ เอ่อ กระบวนการของการคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะ บวกลบคูณหารความรู้สึกตัวเองต่างๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ อ่า ถ้าหากว่าเสียงเบาเมนรบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวโน้มความรักจะเป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่สิบ ถ้วยค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ คนโสดธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะ คุยกับเคยคุยกับชาว โอ้ ขึ้นมาทุกธาตุดินน้ำลมไฟเลย อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หลังจากที่คนเก่ากลับมาหรือว่าตัวเรากลับไปอะ ถามว่าจะได้สถานะไหม มันรู้สึกว่า ถ้าหากว่าคุณกับเขาอะเป็นสามีภรรยา เป็นคนที่เคยแต่งงานกันแล้วก็มีมีลูกด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีการกลับมาถามว่าเป็นครอบครัวกันไหม มันรู้สึกว่ายัง แต่ว่าเหมือนกับว่ากลับมาทำหน้าที่พ่อหน้าที่แม่ อืม หน้าที่ผู้ปกครองเท่านั้นเองนะคะ ความสัมพันธ์ ในเชิงของด้านคนรักทางชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มียังถูกปิดกั้นอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความกลัวความวิตกกังวลหรืออะไรก็ตาม แต่คุณนะคะเหมือนกับต้องต้องใช้สติคิดมากขึ้นน่ะ คุณคุณรอบคอบมากขึ้นกับความสัมพันธ์ ที่จะเข้ามาไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตาม แต่มันรู้สึกว่าคนเก่าที่เข้ามานั้นนะคะตัวคุณยังยังไม่ไว้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ แต่ถามว่าถ้าถ้าถ้ามีพันธะภาระหรืออะไรผูกพันกันเข้ามา เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวเข้ามาข้องเกี่ยวกันแค่ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบเท่านั้นนะคะบางคนมีธุรกิจร่วมกันนะคะจะต้องสานธุรกิจต่อนะคะจะต้องประสานธุรกิจต่อไปก็จะเข้ามาเพื่อที่จะ ทำธุรกิจด้วยกันเท่านั้นเองนะคะยังไม่ไว้ใจนะคะที่จะ ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ คนเก่านะคะตรงนี้นะก็อย่างที่ไม่บอกนะคะสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ไพ่สเตรนนะคะ ไพ่สี่ดาบค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอย่างที่ไม่บอกค่ะตัวคุณไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามยิ่งถ้าคนเก่ากลับมานี่คือแบบคุณแบบ คุณแทบจะแบบหยุดอยู่ตรงนั้นอะไรประมาณนี้สต็อปก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเพื่อจุดประสงค์อะไรอะไรประมาณนี้นะคะคุณ คุณถามว่าคุยกันได้ไหมคุยกันได้คนเก่าคุยกันได้นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นะคะมันคงจะไม่ได้พัฒนาแล้วนะคะกลับมาก็จะเป็นแค่ คุยโดยหน้าที่คุยโดยความรับผิดชอบอย่างที่บอกบางคนมีงานมีพันธะภาระผูกพันที่จะต้องดูแลร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ก็ได้เท่านั้นค่ะนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เรื่องหัวใจอ่ะมันมันหยุดสต็อปมากจริงๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคุณมีเป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป้าหมายคนใหม่นะแต่ว่าเป็นเป้าหมายของความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงทางทางทางด้านความเป็นอยู่ทางด้านสถานะทางด้าน เขาเรียกว่าฐานะของคุณมากกว่าคุณโฟกัสในเรื่องราวของการงานของคุณความมั่นคงของคุณนะคะชีวิตส่วนตัวของคุณมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความรักกับคนเก่าๆที่กลับมาหรือคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะคุณยังไม่โฟกัสในเรื่องราวหัวใจเอาเป็นว่าพักไว้ก่อนนะคะประมาณนี้คุณขอมองอนาคตของตัวเองก่อนนะคะ หมายถึงว่าตัวคุณยังไม่สนใจแหละนะคะไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามที่กลับมาก็ ก็เท่านั้นนะคะยังไม่สนใจขอมองอนาคตตัวเองไว้ก่อนก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะขอไพ่ให้คำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกเป็นไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่ The Magician นะคะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าไม่ว่าคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาในชีวิตคุณณตอนนี้ คุณอย่าอย่างที่บอกค่ะว่าคุณไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะกับกับคนพวกนี้แล้วมันก็ถูกต้องแล้วนะคะ ปล่อยให้เวลาเป็นบทพิสูจน์เป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า ใครที่จะคู่ควรที่จะยืนอยู่เคียงข้างเรา เราไม่พร้อมไม่เป็นไร ยังไม่ต้องคิดเรื่องนี้ก็ได้ เพราะคิดไปก็ปวดหัวนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ สุดท้ายแล้วมันจะชัดเจนของมันเองว่า คนที่เข้ามานะคะ เขามีจุดประสงค์หรือหวังอะไรนะคะ เขาหวังดีไหม หรือเขาหวังผลประโยชน์อะไรนะคะ ตรงนี้ใช้เวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะคัดกรองนะคะ อย่าเอาใจตัวเองลงไปเล่น เอาแค่เป็นมารยาทก็พอนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกให้ปิดกั้นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ